สวัสดีครับท่านคณะกรรมการ ผมนายภาณุพงศ์ ประจงการ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ขออนุญาตนำเสนอผลงานประเภทสื่อชิ้นงาน ในหัวข้อการสร้างชุดฝึกการวิเคราะห์ปัญหาจุดบกพร่องของวงจรควบคุมมอเตอร์ Direct Online เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในหน่วยการเรียนรู้การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า3เฟสสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียวิชาชีพชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหา รายวิชาการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า3เฟสในหน่วยการเรียนรู้การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า3เฟสครูผู้สอนจะจัดรูปแบบการเรียนการสอนในส่วนของภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในส่วนของภาคทฤษฎีของหน่วยการเรียนรู้การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า3เฟสครูผู้สอนจะสอนในเรื่องของการอ่านไดอะแกรมการทำงานของวงจรภาคควบคุม และภาคกำลัง รวมถึงหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์แต่ละตัวที่ต่อในวงจร Direct Online และสิ่งสำคัญคืออธิบายในเรื่องของการใช้เครื่องมือวัดในการตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการต่อวงจร เพื่อหาจุดบกพร่องและจุดลัดวงจรที่เกิดจากการต่อใช้งาน ในส่วนของภาคปฏิบัติในหน่วยการเรียนรู้การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า3เฟสครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนทำการต่อวงจรกับอุปกรณ์ของจริง และได้ใช้เครื่องมือวัดทางไฟฟ้าทำการตรวจเช็ควงจร ก่อนที่จะนำผลงานที่ได้มาส่งให้กับครูผู้สอน โดยผลงานที่ได้ครูผู้สอนทำการป้อนไฟ เพื่อทดลองวงจรที่นักเรียนได้ทำการต่อ วงจรที่ได้ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของวงจร Direct Online ครูผู้สอนได้ให้นักเรียนใช้เครื่องมือวัดทำการตรวจเช็ค และวิเคราะห์หาปัญหา ทั้งก่อนที่จะส่งงาน รวมถึงหลังจากที่ส่งงาน นักเรียนไม่สามารถบอกเหตุผลว่าส่วนใดของวงจร Direct Online เกิดจุดบกพร่องหรือจุดผิดปกติ ซึ่งทำให้ผลการเรียนในส่วนของคะแนนในการใช้เครื่องมือวัดทางไฟฟ้า ตรวจเช็ควิเคราะห์หาจุดบกพร่องของวงจรนั้น คะแนนที่ได้ต่ำวัตถุประสงค์ของการใช้นวัตกรรม 1. เพื่อสร้างชุดฝึกการวิเคราะห์ปัญหาจุดบกพร่องของวงจรควบคุมมอเตอร์ Direct Online เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในหน่วยการเรียนรู้การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า3เฟสสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80/80 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนก่อนเรียน และคะแนนหลังเรียนของนักเรียนที่ได้เรียนรู้จากชุดฝึก 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ที่ได้เรียนจากชุดฝึก ส่วนประกอบของนวัตกรรม ส่วนประกอบของนวัตกรรม ครูผู้สอนได้นำในส่วนของแบบของวงจร รวมถึงอุปกรณ์ประกอบต่างๆ ตรงตามใบงานของเดิมที่นักเรียนได้เคยฝึกในส่วนของภาคปฏิบัติ แต่เพิ่มในส่วนของสวิตช์ที่ทำหน้าที่กำหนดจุดบกพร่องจุดผิดปกติภายในวงจร Direct Online ทั้งในส่วนของภาคควบคุมและภาคกำลัง ขั้นตอนการพัฒนาสื่อ ขั้นตอนพัฒนาสื่อ ครูผู้สอนได้ทำการต่อวงจรตรงตามกับใบงานเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เงื่อนไขการทำงานของวงจร และได้เพิ่มในส่วนของจุดวิเคราะห์หาจุดบกพร่องของวงจร Direct Online จนเป็นกระทั่งเป็นชุดฝึกตรงตามกับหมายเลข 2 ในภาพที่เห็น ขั้นตอนการใช้สื่อ กลุ่มที่ใช้ในการทดลอง ประชากรคือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ที่กำลังศึกษาจำนวน 30 คน กลุ่มตัวอย่างได้แก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ที่กำลังศึกษาจำนวน 15 คน ได้มาโดยการสุ่มแบบกลุ่ม สมมติฐานงานวิจัย ชุดฝึกสามารถเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในหน่วยการเรียนรู้การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า 3 เฟสสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน 80/80 2. คะแนนหลังเรียนของนักเรียนที่ได้ใช้ชุดฝึกสูงกว่าคะแนนก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 3. ความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนโดยใช้ชุดฝึกอยู่ในระดับดีมาก เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินสื่อ 1. ชุดฝึกการวิเคราะห์ปัญหาจุดบกพร่องของวงจรควบคุมมอเตอร์ Direct Online 2. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. แบบทดสอบความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดฝึก การรวบรวมข้อมูล 1. วิเคราะห์หาประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80/80 ของชุดฝึก เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในหน่วยการเรียนรู้การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าเฟส 2. เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนโดยใช้ชุดฝึก 3. วิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการใช้ชุดฝึก ผลการวิเคราะห์ข้อมูล 1. ผลการวิเคราะห์ข้อมูลหาประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80/80 ของชุดฝึกพบว่าคะแนนจากการทำแบบฝึกหัดประสิทธิภาพของกระบวนการ E1 เท่ากับ 85.86 และประสิทธิภาพของผลลัพธ์ E2 เท่ากับ 85.16 ซึ่งแสดงว่าชุดฝึกมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ 2. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนที่ได้เรียนโดยใช้ชุดฝึกพบว่าคะแนนเฉลี่ยของการทดสอบหลังเรียนและของนักเรียนที่ได้เรียนโดยใช้ชุดฝึกสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยทดสอบก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 3. ความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการใช้ชุดฝึกโดยรวมอยู่ในระดับดีมากที่สุด แนวความคิดการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมให้ดีขึ้น 1. ข้อเสนอแนะแนวคิดการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมทั่วไป 1.1 ก่อนการใช้ชุดฝึกในการเรียนการสอนควรมีการเตรียมความพร้อมทั้งผู้เรียนและวัสดุอุปกรณ์ 1.2 ชุดฝึกมีไว้ให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ตัวเองตามความต้องการทุกเวลาใช้สำหรับเรียนเพิ่มเติมจากทักษะการฝึกภาคปฏิบัติในเวลาปกติ 2. ข้อเสนอแนะแนวคิดการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมสำหรับการศึกษาค้นคว้าต่อไป 2.1 นำไปพัฒนาร่วมใช้กับวงจรกับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้า 3 เฟส 2.2 นำไปใช้พัฒนาร่วมกับวงจรสตาร์เดลต้า 3 เฟส 2.3 ควรนำการศึกษาที่ข้าพเจ้าสร้างขึ้นนี้ไปศึกษากับกลุ่มตัวอย่างอื่นต่อไป ผมขออนุญาตจบการนำเสนอผลงาน ขออนุญาตขอบพระคุณกรรมการมาณโอกาสนี้ ขอบคุณครับ